สถานการณ์น้ำเฉพาะที่เขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาวันนี้นะครับ ระดับน้ำอยู่ที่ 182.65 เมตร จากระดับทะเลปานกลาง ปริมาณน้ำในอ่างมีจำนวน 2,694.39 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 110.82% มีน้ำไหลเข้า 61.26 ล้านลูกบาศก์เมตร วันนี้เขื่อนอุบลรัตน์ยังคงระบายน้ำผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้าลงสู่พื้นที่ลำน้ำพอง และชลประทานน้ำพองหนองหวายจำนวน 15 ล้านลูกบาศก์เมตร สำหรับพยากรณ์อากาศวันนี้นะครับในพื้นที่ภาคอีสาน โอกาสที่จะเกิดฝนตกนั้นน้อยมาก โดยสภาพอากาศทั่วไปจะมีฝนฟ้าคะนอง ส่วนมากจะปกคลุมที่บริเวณภาคใต้ร้อยละ 70 ของพื้นที่ บริเวณภาคเหนือกับภาคกลางร้อยละ 40 ของพื้นที่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากจะอยู่ในพื้นที่จังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา และอุบลราชธานี สภาพอากาศช่วงนี้เริ่มหนาวเย็นแล้วนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 31-34 องศาเซลเซียส